นี่นะครับ สติกเกอร์นะครับ สติกเกอร์นะครับ Note Racing นะครับ นะครับสามแผ่นนะครับ แจกนะครับ
สวัสดีครับ
อยู่กับผม ArmyRacing นะครับ วันนี้ก็ มีของมาส่งนะครับ Note Racing นะครับ มาดูนะครับว่าจะเป็นอะไร ก็ได้แกะไปแล้วนะครับ นะครับ แล้วนะครับ จะเป็น นี่นะครับสติกเกอร์นะครับ สติกเกอร์นะครับ Note Racing นะครับ นะครับสามแผ่นนะครับ แจกนะครับ สำหรับใครที่อยากได้ก็ ทักไปที่ เฟซพี่ Note Racing เลยนะครับ ก็ ไปกดติดตามช่องพี่แกด้วยนะครับ ลิงก์ใต้คลิปเลยครับ ลิงก์เฟซก็ใต้คลิปนะครับ แจกนะครับฟรีนะครับพี่โน้ตนะแจกนะเออ นะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับก็ทักเฟซไปเลยครับเฟซพี่โน้ตนะครับ แล้วผมแปะมาให้ ลิงก์ใต้คลิปนะครับแล้วก็ ฝากช่องพี่แกด้วยนะครับ Note Racing นะครับ อันนี้ก็ รอชมคลิปครับ ติดสติกเกอร์นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะมาติดเลยนะครับ แล้วอีกสองแผ่นผมก็จะ ให้เพื่อนนะครับ ย้ำนะครับฟรีนะครับนี่ขอบคุณพี่โน้ตมากนะครับพี่แกส่งให้ผมฟรีเลยนะนี่ ถ้า ทุกคนอยากได้ก็ ทักไปที่เฟซพี่ Note Racing เลยนะครับไปกดติดตามช่องพี่แกนะครับ แล้วก็ออกค่าส่งเองนะครับนี่ แต่อันนี้พี่แกส่งให้ฟรีเลยนะครับ ก็ ขอบคุณพี่โน้ตอีกครั้งครับเดี๋ยวไปติดกันเลยนะครับ ไปโอเคนะครับ ก็จะมาติดแล้วนะครับ ติดนี่แหละ คืออยู่หรอ เกือบนี่ฮะ นี่นะครับติดไหนอยู่วะ ลกไปอีก ติดนี่บอก นี่แหละ สวย นี่นะครับ Note Racing นะครับ นี่นะครับ ให้ไปกดติดตามช่องพี่แกนะครับพี่แกแจกฟรีครับ แจกฟรีนะครับส่งเสียค่าส่งเองนะครับ แต่พี่โน้ตเขาส่งให้ผมฟรีก็เฟซพี่โน้ตก็ลิงก์ใต้คลิปครับ ช่องพี่แกก็ลิงก์ใต้คลิปครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ Note Racing นะครับสำหรับวันนี้ก็
สวัสดีครับ
เดี๋ยวครับยังไม่จบ เหลืออีกสองแผ่นนะครับผมจะติดเคสโทรศัพท์นะครับ เหลืออีกแผ่นหนึ่งผมก็จะให้เพื่อนนะครับ ไม่งั้นก็ติดร้อยสิบครับ น่าจะติดร้อยสิบแล้ว นี่นะครับ ติดไหนก็เท่ครับ นี่นะครับ อย่างสวยเลยพี่ ขอบคุณพี่โน้ตมากๆนะครับ นี่ครับ สำหรับวันนี้ก็
สวัสดีครับ